สวัสดีกันยามเช้าครับ หลังจากเมื่อวานนี้หยุดงานครับผมวันนี้ก็มาลุยงานต่อครับผม ไป เดี๋ยวเติมน้ำเจ้าบ่อทองครับ เดี๋ยวจะไปดัน ดินที่โรงเรียนรอรถ6ล้อครับเนื่องจากว่าตอนเช้านี่อาจารย์ชูจะดึง slope ก่อน กว่าจะได้วิ่งก็น่าจะสายครับเดี๋ยวเราไปปรับทางรออะไรรอ ที่โรงเรียนครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับแล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ทุกท่านเลยนะครับผม ตอนเช้ามาก็เช็ครถครับ เดี๋ยวไปดันดินที่โรงเรียนที่กองไว้ครับเดี๋ยวไปล้มลงเราปรับทางรอรถ6ล้อครับ ตอนเช้าอาจารย์ชูอันนี้ก่อน ดันแป๊บเดียวแหละคันนี้ ใช้เวลาแป๊บเดียว น้ำมันไม่ขาด กับเจ้าบ่อทองครับ4630ครับผม65แรงม้าครับดันดินนี่ให้เขาเลย น้ำมันหยดเนี่ยมันไหลมาจากคานครับ <coughs> ลงไป แต่ตัวนี้ที่เราเปลี่ยนซีลที่ก่อนนี้ไม่รั่วนะครับรั่วตัวนี้แทน หน้าน้ำมันน่าจะเยอะครับเวลารถเอียงไปฝั่งเนี้ยมันจะหยดลงแบบนั้นเลย ไปเดี๋ยวสตาร์ท เราไปดันดินรอ รถ6ล้อครับไปล้มกองดิน สตาร์ทก็ เกียร์ก็ต้องให้ low high ให้ว่างนะครับ ถ้าไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดนะเกียร์อื่นคาเกียร์ได้เกียร์นี้คาได้ เกียร์นี้คาเกียร์หลักนี่คาเกียร์ได้แต่อันนี้ต้องว่างครับถึงจะสตาร์ทติด ระบบของเขาครับ <coughs> ผ่านหน้าก็เป็นของไฮเฮงหลีครับผม แต่เราก็จะไปจวดนู่นแหละ ไม่ได้มา1วัน <coughs> ไปครับเดี๋ยวเราก็จะไปโรงเรียนครับ นี่มีพัดลมด้วย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แต่เราก็จะไปดัน ดินรอ รถ6ล้อนะครับ อยู่ที่โรงเรียน เนื่องจากว่าตอนเช้านี้อาจารย์ชูน่าจะดึง slope ก่อนนะ เห็นเสตินว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยได้จังหวะไปทำทางรอให้มันดีๆแต่ไม่รู้จะถอยถึงข้างล่างหรือเปล่านะเฮ้ยไม่รู้จะถอยถึงข้างในหรือเปล่าครับ ไป มุ่งหน้าไปโรงเรียนเลยครับ วิ่งบนถนนนี่บอกเลยว่าเร็วมากเลยนะ กับเจ้าบ่อทองครับเคยวัดแล้ว วิ่งหลังถนนนี่40 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าเร็วนะสำหรับของรถไถ นะครับ โอ้เละตุ้มเป๊ะเลย ไอ้ตายสิโรบิท ทำไมมันเละอย่างเงี้ย อู้ ตายแล้ว ฝนตกครับ เละตุ้มเป๊ะเลย เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง อันดับแรกเราก็จะ รบกาแฟก่อนนะครับยามเช้าเดินด้วยเรากาแฟครับ เดี๋ยวเราก็จะจวดละพี่น้อง หนักข้อเลยฝนตกเมื่อคืนครับ เดี๋ยวดึงสโลว์ก่อนต้องใช้เกียร์ โล3นะครับเป็นการดันนะครับนี่ก็ใส่โลไป อันนี้ก็ใส่เกียร์3ครับ กระปุกดึงวินขึ้นแค่นั้นเอง กดไกลครับของเจ้าบ่อทอง แต่เรื่องกำลังนี่ไม่ต้องสืบครับ สุดจัดอยู่แล้วคันนี้ โอ้ฝนตกมาลำบากเลยพี่น้อง โอ้เละ เละมากเลย ถ้าดินเปียกก็ไม่อยากจะไปเลยนะ <laughs> ดู ดินนะ จัดไปเลยพี่นาง เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อน ไอ้สองกองนั้นมันจะได้แทงขวาแทงซ้ายได้ครับ เป็นอะไรที่ดันแบบอันตรายมากครับ กลัวมันติดไม่อะไรหรอกถ้าติดมางานเข้าเลยรถหกล้อถอยเข้ามาไม่ได้ เดี๋ยวนี่เราไถไถไถแล้วดันออกครับ ไถไถแล้วก็ดันออกเพราะเขาจะเอาระดับเสมอ ไอ้นี่อยู่แล้วถนน ดันไปเพื่อตากแดดครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ